สวัสดีท่านท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft กับพี่ผมนะครับ เพราะว่าแบบถ้าเกิดว่ามีเสียงล้อรบกวนขออภัยนะครับ แต่แต่พี่ผมตัดขนแกะแล้วแบบเสเสกแกะเป็นร้อยตัว โหจนตัดแทบไม่หมด เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไล่ฆ่าด้วย
ไปตัดดีกว่า
ตัดทำไมเยอะไม่เห็นต้องตัดเลย
ก็ชอบตัดไง
พูดดังๆหน่อยเสียงไม่เข้าใหม่
ก็ชอบตัดไง
โอเค หูสวยมาดูดวงอาทิตย์ตกสิสวยมากเลย
เดี๋ยวค่อยมาตัดต่อดีกว่า
ไปนอนไปนอนไป รองเท้าของผมใส่เป็นรองเท้า feather falling ครับเดินบนน้ำปุ๊บน้ำน้ำน้ำจะกลายเป็นน้ำแข็ง
ไปดีกว่า
อันนี้ไม่ใช่บ้านผมนะอย่าอย่าเข้าใจผิด
มันเป็นโรงหนัง
ปิดประตูด้วยเนาะ นอนแล้วเหรอ จริงดิ นอนข้างๆกันเลยเนาะ ข้างๆกันเลยเนาะนอนอ่ะ ตื่นที่เดียวกันด้วย
เออ แล้วไงล่ะ
เออดีมาก
ชูเกอร์
มันไม่ใช่ชูเกอร์อะไรเป็นกอง
เอาตัวจริงมาสิ
เอาตัวจริงมาก็บินนะดิ
ไปตัดต่อดีกว่า
รู้ไหมครับท่านผู้ชมพี่ผมเนี่ยชีวิตเนี่ยมีแต่ตัดขนแกะ
พูดอะไร
แป๊บนึงนะ
น้องคู มีอะไร creeper ระเบิดบ้านแล้ว
ไหน
ออกไปดูข้างนอกสิ
แถวนี้
ไม่ใช่ ไปดูด้านนอก ไปดูด้านนอก
ด้านนอกเหรอทำไม
ด้านนอก
ทำไม
ไม่ใช่กำลังตัดผมแกะไม่ดีเลย
ทำไมมันบูมอย่างนี้
กำลังตัดอยู่เนี่ย
ไม่ บ้านนั่งทำมาทั้งชั่วโมง
โซ่นอนอ่ะ
บังอาจมากโยกิเปอร์
ก็กำลังตัดขนแกะอยู่ดีๆดิ
เมื่อกี้รู้สึกเหมือนว่าปรับให้ใครเป็น game mode เนาะ
เปล่านะ
โอ้
กำลังก็กำลังตัดขนแกะอยู่เนี่ย
ยใครเนาะ อ๋อเป็นโหมดที่รอดแล้วโอเค เฮ้ยเป็น game mode
เดี๋ยวมานะ
ได้เลย เดี๋ยวมา ขอซ่อมบ้านแป๊บ
ขอตัดขนแกะด้วย อืม
ของแต่ละอย่างนี้หายากเนาะ หายไปไหนแล้วน่ะ เสีเสียงไม่เข้าไมค์เลย
อืม
ช่วยด้วย
อืม
ล้อเล่นแค่กระโดดออกก็ได้ เอาว่ามันมานั่งฆ่าแกะเล่นเนี่ยสนุกจริงๆ
บอกว่าให้ตัด
ฆ่าเอาบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องมันแหลก
มาแล้ว
มาแล้วก็พูดดังๆหน่อยสิ เสียงไม่เข้าไมค์พูดใหม่
มาแล้ว
โอเค
อย่าไปฆ่ามันนะ
เพิ่งฆ่าเมื่อกี้เข้ามาทางนี้แหลกเลย
จะเอาตัดมันจะตัดขนมัน
เข้ามาทางนี้แหลกทันที มาหาโหลดแมปเล่นดีกว่า
ไปเรียนสิ แล้ว แล้วก็รู้ว่าพี่ชอบอะไรมากที่สุดในไมน์คราฟ
ทำไมอ่ะก็ตัดขนแกะไง
แล้วคุณชอบอะไรล่ะ
ก็ชอบไปนั่งตีซอมบี้เล่น
พูดนี้เผลอไปตีแกะ
ของแค่นี้เอามาก่อนเถอะ
โต๊ะตัด ดูดู แกะ โอ้โห
คนแก่นี่มีเป็นร้อยแล้วเนาะ
ก็ชอบตัดอะช่วยไม่ได้
เดี๋ยวต้องเจออย่างนี้หน่อยทับครี
โอ้ยแกะสีอะไรเนี่ย นี่แต่แกะสีขาว เอ้า คนที่ตัดขนแกะหาย
อะไร
ที่ตัดขนแกะหาย
คุณอะคุณยังไม่คุณยังไม่ทำอะไรเลยนะ
ครับยานี่
ขอโทษเดี๋ยวเอามาให้ใหม่
เอามาดูนี้เลย ที่ตัดขนแกะหาย แกะ
S T ชื่อ S T ใช่ไหม
อืม
เชิญ
ไม่มีอ่ะ ของหายหมดเลย
วันนี้สวัสดีครับล้อเล่น <laughs> จะปิดคลิปเร็วมากเลย แค่ห้านาทีเลย เป็นไงบ้าง พร้อมอะไรบอก
เอาหนังสือมาด้วย พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม
ไปตัดเอง
พร้อมแล้ว อ้าว
ไม่เปลี่ยนให้
ไม่เปลี่ยนก็ดีแล้วนี่ จะไปทำบุมบุมบัมบ้ามบ้าน
อย่าระเบิด สงสารนั่งนั่งทำเป็นปีเป็นชาติ
ไม่เชื่อ แค่แค่บ้านเอง
แอ่งน้ำนี่ขอทำเป็นแอ่งน้ำน้ำแข็งเลยนะได้ไหม
แล้วแต่
เดี๋ยวขอไปทำสระว่ายน้ำไกลๆจากบ้านก่อน
ตัดอะไร
สนุกแหละ
ชอบตัดขนแกะอะ
ทำสระว่ายน้ำเรียนแบบใครเมื่อบางคน
สตีฟ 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 ไม่น่าเชื่อว่ามีขนแกะสีดำด้วย
สระสระว่ายน้ำของหมู่บ้านอยู่อยู่ไกลจากบ้านหน่อยนะ
แล้วแต่จะทำ อุ้ย แกะสีม่วงอยากตัดบ้าง
ดูดูดิถ้าถ้าตัดถ้าตัดแล้วมันจะเป็นยังไง
โอ้โห สามารถเอาไปทำเป็นผ้าห่มได้นะเนี่ย กี่นาทีแล้ว กี่นาทีแล้ว
แปดนาทีแล้ว
ห้ามเกินสิบห้านาทีนะ
รู้ ไม่มีทางเกินสิบห้านาทีหรอก ขอระเบิดเลยนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วกัน
หืม
อุ้ยมันเลยนิดหน่อย
ลายนี้หมดเลย
อย่ามาทายแถวนี้
สวัสดีไปละ
หัดพูดเสียงดังๆหน่อยดิเสียงไม่เข้าไมค์เลย น่าได้ได้ยินเสียงแฉบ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 กันทั้งทั้งปีทั้งชาติ ตัดกันทั้งปีทั้งชาติเลยเนาะ
เอ้า
อะไร
ดูนี่ก่อน
<laughs> แกะไต่เถาวัลย์ขึ้นขึ้นบนต้นไม้ก็เรื่องปกติ
กี่นาที
สิบนาทีแล้ว
อีกห้านาทีนะ
โอเค เป็นอะไร รู้รู้สึกเหมือนเหมือนว่าได้ยินเสียงอะไร
ตกน้ำ
แกะตกน้ำเหรอได้
ไม่ใช่ แกะตกน้ำ เราก็ตกน้ำ <laughs> เมื่อไหร่จะตัดเสร็จอันเนี้ย
ก็บอกแล้วไงถ้าถ้าเกิดแกะกินหญ้าเดียวขนแกะก็ขึ้นมาใหม่อ่ะ ที่ยิงเสร็จไปนานนั่นแหละ แต่แต่เดี๋ยวขอทำสระว่ายน้ำก่อน ไทม์ที่ ไทม์ไทม์เซตศูนย์แป๊บ ทำสระว่ายน้ำสนุกจังเลยมานั่งทำทั้งปีทั้งชาติ ใกล้เสร็จแล้วสระว่ายน้ำคุ้ม สระสระว่ายน้ำคุ้มใกล้เสร็จแล้วนะพี่ชิ
แล้วไง
อือหือพูดเดี๋ยวไม่มีอารมณ์เลย
ก็กำลังตัดอยู่เนี่ย
ตัดปีนึงไม่หมดอะเชื่อเหอะ
ตัดไปด้วยค่ะไปด้วยดีกว่า
ขอถอดรองเท้า Feather Falling ก่อน
คนไหนตัดแล้วมานี่เลย
ตัวไหนตัดแล้วก็ฆ่าทิ้งไปเลย
มันฮาลูแก่เนาะ
สสามนาทีละ
โอ้ยอีกสองนาทีเด้อ
โอเค
ไม่อยากไปเลย
ทำไมไม่ยอมทำ channel ตัวเองอะ
ก็ขี้เกียจไง เดี๋ยวทำประตูผีสิงแป๊บ
ไม่เห็นจำเป็นต้องทำเลย
เอ้า ตอบที่ไหน
วางน้ำไม่ได้แหลกเกินไป เหลืออีกหนึ่งนาทีนะ
เสร็จหรือยังเนี่ยสระว่ายน้ำเนี่ย
เกือบเสร็จละ เสร็จพอดี ครบสิบห้านาทีพอดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ